สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินเงาะกัน ไปกินกัน อร่อยมาก ขอโทษละ ขอโทษนิดนึง เดี๋ยวประมาณ 4 เม็ด เรามา 4 เม็ด เพราะว่า เคยไหม เพราะว่าอะไร นี่ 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 พี่อยากกิน มื้อต่อไป ไปเลย มีสี่ แบ่งคนละ 2 นาที แบ่งไหม คนละ 2 นะ โอเค หนูชิ้นนี้ พี่หนูเอาสองชิ้นนี้ โอเคไหม อันนี้ฝั่งที อันนี้ฝั่งหนู อยู่ได้ ไป บ๊ายบาย อร่อยมาก ไม่ไหวแล้วไง บ๊ายบาย เก็บกันด้วยเฮ้ บาย